20 กิโลนะอย่างเมียตัวนี้นะ เกือบ20 โลอ่ะ มันสุดยอดจริงๆนะสาวน้อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูมันรัดมือผมแล้วเดี๋ยว
โอ้เย็ดแค่โคตรหนักเลย เย็ดแค่โคตรหนักเลยว่ะพี่
เอาพี่
มันหนักวะ
โอ้ยด้านจานคือสุดยอดเลย สวัสดียามบ่ายครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็เดินทางมา ตกหมึกที่หมายลาพิโรสครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3แล้วครับ ครั้งที่3แล้วที่ผมมาที่นี่นะ ก็เดินทางจากในเมืองนะครับเลยรถบัส L94 นะครับ มาถึง หมายลาพิโรส ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีครับผม ตอนนี้ลมก็จะเข้ามาฝั่งขวามือของเรานะครับผม คิดว่าจะ ข้ามสะพานไปอยู่ฝั่งโน้น เลยนะครับ มากับ พี่จืดคนหล่อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
มาเรียนรู้วิชากับอาจารย์จืดครับวันนี้ วิชาตกหมึกนะพี่เนาะ พี่เขาก็มีประสบการณ์ตกหมึกมานานครับที่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับผม เอาพี่ลงฝั่งนี้ปะ โอ้ยสาวก็สวยเนาะ ลงไปข้างล่างเดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้นครับ ลุยครับผม ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อุปกรณ์คันเบ็ดผมก็จะใช้คัน ตัวเดิมของผมครับคัน8ฟุตนะ8ฟุต แต่คันนี้ไม่ใช่คันตกหมึกโดยเฉพาะนะครับผมคันตกปลานะแต่ผมเอามาตกหมึก action มันก็จะโอเคนะประมาณ4 ถึง 6มันอาจจะแข็งไปหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนนะ รอกเบอร์ 1000นะครับผมสาย PE เบอร์ 1นะ ต่อเข้ากับสาย shock lead ฟลูออโรคาร์บอน1 เมตรนะครับผม ที่จริงอาศัย shock lead 10 ปอนด์ก็เอาอยู่ครับแต่ว่าผมเผื่อไว้นะเวลามัน ติดหินติดสาหร่ายนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเสียดายเหยื่อนะเวลาซื้อมาก็ ไม่อยากให้มันขาดไปง่ายๆผมใช่ไหมครับ <laughs> ผมเหมือนกันนะ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้จะเป็นเหยื่อ 3.0 นะครับ 3.0 นี่ไม่ใช่น้ำหนักของเหยื่อนะครับเป็นแค่ไซส์เหยื่อนะครับผม 3.0 น้ำหนักของเหยื่อจริงๆจะอยู่ที่15 กรัมนะครับผม ความเร็วในการจมน้ำก็จะอยู่ที่3 ถึง 3.5 วินาทีต่อ1เมตรนะครับ ถ้าเป็นเหยื่อตัว 2.5 ตัวนี้นะครับ น้ำหนักของเหยื่อก็จะอยู่ที่10 กรัมนะครับผม ความเร็วในการจมของเหยื่อก็จะอยู่ที่4 ถึง 4.5 วินาทีต่อ1เมตรนะครับผม สีส่วนมากผมก็จะใช้สีส้มสีชมพูนะครับ สีให้มันจี๊ดจ๊าด หวานแหววนะครับ สีสันสวยงามเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจน นี้ท่านอาจารย์ของเราเอามา คันของพี่นี่สุดยอดเลยคันตกหมึกโดยเฉพาะพี่มันเนาะ
แม่นครับ
คือคันตกหมึกโดยเฉพาะของพี่เจิดนะ
เกาหลีเกาหลี
อันนี้พี่ใส่ตะกั่วเหรอครับหรือว่าจะได้
แล้วตะกัว
ท่านอาจารย์ของเราจะใช้ใส่ตะกั่ว1ลูกนะครับผมแล้วก็เอาเหยื่อโยงไว้ข้างบน ก็ปรับเปลี่ยนนะพี่เนาะมันไม่มีอะไรตายตัวพี่เนาะตกหมึกอ่ะ
ลองดู
ครับผมปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆวันนี้ครับผมจะลองตกหมานี้ดูก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินมาจากข้างนั้นครับลมมันเข้ามาจากข้างหลัง มันก็จะมีภูเขาลูกนี้บังลมไว้นะครับ ก็จะตก ฝั่งนี้นะครับ ลองดูนะ ลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะมาครับผมตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วครับ ไปครับผมมัน วันนี้คลื่นก็ค่อนข้าง แรงนิดหน่อยนะ ก็เซตเบรกดีครับท่านผู้ชม อย่าเซตเบรกนะ เบรกไอ้แน่นเกินไปนะครับเวลาโดนหมึกมันจะหนวดมันจะขาดนะครับผม ให้มัน ดึงออกง่ายๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ก็รอให้เหยื่อมันจมสัก 15 วินาทีนะเพราะว่าน้ำมันอาจจะลึกก็ได้นะใครจะไปรู้นะ สังเกตที่สายผมถ้าสายมันไม่วิ่งออกแสดงว่ามัน คงจะถึงพื้นแล้วนะครับ สังเกตที่สายนะครับ โอเคครับผม ตะกี้กลับมา ต้องขยันนะครับผมตกหมึกมันจะไม่เหมือนตกปลานะครับ ขยัน จิกจิกตีตีไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ผมว่าจะลองเปลี่ยนเหยื่อ เอาเหยื่อสีชมพูลองมาตกดูนะครับ สีส้มเก็บไว้ก่อนนะ เอาสีชมพู ใส่ไป ไม่มีอะไรตายตัวหรอกนะตกหมึก ถ้าตัวนี้มันไม่ work แล้วก็เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้แหละ สีชมพู ปล่อยสายให้มัน เกือบหมด spool นะผม spool ผมมันเล็กนะเบอร์พัน โอ้ยคลื่นแรง ผู้ชมครับ ติดแล้วครับผมติดแล้ว ติดก้อนหินครับผม โอ้ยตายแน่แน่นมากออก ดึงไม่ออกเลยครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเล่นเอาใจหายใจคว่ำแล้ว <laughs> นึกว่าจะเสียเหยื่อซะแล้ว โอเคครับที่มันหลุดออกมาโอ้ยตายใจหายใจคว่ำขวัญเอ้ยขวัญมา ตอนนี้เวลาก็4 โมงเย็นแล้วครับท่านผู้ชม หมึกยังไม่ได้สักตัวแล้วครับมันเป็นช่วงที่น้ำขึ้นสุดพอดีนะครับตอน4 โมงเย็นตอนนี้นะครับ พี่ก็นั่งพักแขนแป๊บนึงครับ ปวดแขนมาก โอ้วันนี้หาตัวหมึกยากมากครับผม เล่นเอาปวดแขนแล้วครับ <laughs> โอ้ยพยายามมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับผมไม่ได้สักตัวอะไรยัง ปามอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ พยายามต่อไปเรื่อยๆครับผม นะเผื่อจะมีตัวนะครับผม ยังไม่ท้อนะ2 ชั่วโมงปวดแขนมาก
Okay.
ไม่เป็นไรลุ้นต่อไปครับผม เดินไปหาท่านอาจารย์นกครับผมทำอะไรอยู่ ครับ
เล่นเกมครับ
เล่นเกมเข้าเวลา
เนี่ยเกมโอ้ยแย่แย่
2 ชั่วโมงครับปวดแขนมากเลย
2 ชั่วโมงปวดแขนแขนไม่หลุดจะหยุดตีฮะ แขนไม่หลุดจะหยุดตีฮะ
2 รอบแล้วติดดีนะมันออกมางั้น ขาดแน่ๆข้างหน้ามันสาหร่ายกับหินเยอะพี่ข้างหน้านะ
ใช่ตรงนี้มันจะมีติดฮะตรงนี้มันจะติด
ครับผม
แต่ตรงนู้น มันจะ
มันลึกข้างหน้าพี่ลึก
ดีหน่อยไม่ค่อยติดแต่มันจะเสี่ยงน้ำมันจะลื่นถ้าเราไม่ได้ใส่ล็อกชู
ครับผม วันนี้ผมลืมเอามาอีกโอ้ตาย
อ๋อ
เอาแต่ลาแจ็คเก็ตมา ต่อพี่
นี่ก็บอกไม้เด็ด
ลุยต่อลุยต่อ หรือต่อครับผม
ไม้เด็ดฝั่งนู้นนะ
ไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นเหรอ
ใกล้ๆนูตบีดอ่ะมันจะมีเขื่อนมันจะมีที่อยู่ที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
ก่อนถึงนูตบีดอ่ะมันจะมีตรงนู้น
อ๋อยังไม่เคยไปพี่ผมยังไม่เคยไปฝั่งโน้น
ต้องเดินเลาะหาดไป
มันจะ work ไหมพี่ไอ้ลมมันมาฝั่งขวามือเราพอดีอะ
ไม่ work ตอนนี้คือวันนี้ไม่
ลม
work
ครับ
ผมเลยเลือกมาที่มาตรงนี้
ครับ พวกเราคิดว่าจะย้ายหมายนะครับท่านผู้ชม ย้ายลองไปฝั่งโน้นดูครับ ข้ามสะพานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปฝั่งโน้น ฝั่งนี้มันเงียบครับผม เงียบแล้วก็ คลื่นก็แรงก็ลองเปลี่ยนไปฝั่งโน้นดูนะครับ ไปครับผมลุยฝั่งโน้นดู เผื่อจะมีตัวนะครับฝั่งโน้น ตีมา2 ชั่วโมงครับ แขนไม่หลุดอย่าหยุดเตะกัน <laughs> บรรยากาศบนสะพานครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามสะพานไปแล้วก็เลี้ยวไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ผมเคยอยู่ข้างก่อน เจอตัวไหมพี่ ไปลองไปฝั่งโน้นไหมโน่น ที่ผมเคยไปกับพี่มาก่อน ไปพี่ตามมาเนอะ
เอาไว้ก่อนที่อะไรก่อน
ครับผม ฝั่งนี้มันเงียบพี่ไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยว จะเดินไปฝั่งโน้นนะครับตรงโน้นเลยไปเลย ไปพี่ฝั่งโน้นไป โดนเหรอ โอ้โหได้แล้วนี่ ระวังมันขาดนะพี่ต้องลงไปผมว่า หนวดเดียวครับระวังขาดเด้อโละ อ๋อได้แล้วได้แล้ว โอ้ยมัน ไซส์โอเคแล้วพี่3 นิ้วเลยนะ ดึงไหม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  มาเลยมาเลย มาแล้วแต้มแรกโอ้โห มันพี่ตัวแรกสุดเลย ที่อยู่ฝั่งโน้นดีกว่า เขาก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับผม ถ่ายรูปแต่งงาน บรรยากาศสวยครับหมายรับพี่รุธนะ มีแต่คนมาถ่ายรูป ไปครับไปหาหมายของเราข้างหน้าข้างล่างโน้นนะครับ ตีต่อไปอย่ายอมแพ้ เราต้องหาตัวให้เจอครับ ตอนนี้เวลาก็ 5:15นะครับท่านผู้ชม ยังไม่เจอตัวแล้วครับเงียบกริบ นะครับย้ายดีกว่าย้ายดีกว่า ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ตรงใกล้ๆกับสะพานสะพานอยู่ตรงหน้านี้นะ เราใต้สะพาน ก็มืดแล้วนะครับผมเป็นหมายสุดท้ายแล้วถ้าหมายนี้ไม่ได้ก็คงจะกลับบ้านครับผม เจ้า โคตรใหญ่อะ เรียกผมลงผม มันจะอันนี้กับไอ ฮะ เดี๋ยวผมกลับนวดขึ้นไหม
เหยียบลงเลยนะ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว ท่านผู้ชมครับโอ้ย
บอกไปเลยบอกเลย
ผมเคยเห็นครับ
นี่แหละครับผมเอ็กว่าไซส์ใหญ่แล้วผมใหญ่กว่าอีก
เป็น 10 กิโลครับผม
เชี่ยวนี่มันเละมันเละอ่ะ
หมึกกระดองไอ้เนาะ
มันกระดองฮะ
หมึกกระดองไซส์ยักษ์ครับผม
แล้วก็
ป๊าดพ่อโคตรใหญ่พี่
เอาถุงหนึ่งมาใส่มันนะ
โดนมือกระดอง
โดนแล้วครับ
พี่นก หมึกกระดองยักษ์พี่ผมก็เพิ่งเคยเห็น
โต้กัน
โคตรใหญ่อะ หมึกกระ ไซส์จับคอเหรอ
โอ้โห ได้ดิว่าสันเดย์ว่าไงแล้วนี่ไง
ป๊าดเช่า10 กิโลเว้ยเว้ยเว้ยพี่กด
เฮ้ ยเยอะเท่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูมันรัดมือผมแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
แยงมือมากพี่ ออกไหม
เดี๋ยวหักเลย
ป๊าด โอ้
ออกไม่ได้แล้วหักเลย
เดี๋ยวมันจะลงทะเลพี่เอาอุ้มไว้หน่อย มันเมียวคนเนี้ย เดี๋ยวมัน มากับท่านอาจารย์จืดไม่ผิดหวังจริงครับผม โอ้ยท่านอาจารย์จืดสุดยอดเลย
อีก
20 กิโลนะอย่างนี้ตอนนี้นะ
เลยถ้า ไฟอ่ะไฟต่อ
เกือบ20 โลอ่ะ
เอ้ย
มันสุดยอดจริงๆนะสาวน้อย ให้พี่นกไข่โลกวัน
โอ้เย็ดแค่โคตรหนักเลย เย็ดแค่โคตรหนักเลยว่ะพี่
เอา
มันหนักซะวะ
พี่ระวังเหยียบใส่รถไอ้คันเบ็ดข้างหลัง ปาดโช อุ้มมันเด็กน้อยพี่
หนักเลยอ่ะอันนี้จะประมาณ15 ถึง 20โลได้เนี่ย
ครับผม 15 กิโลอัพครับผม ยอด ไม่แห้วแล้วนะครับพี่แต่ผมมาแห้วอยู่
ผมแห้วอยู่คนเดียว
ผมก็แห้วพี่
โอ้ดูรูปนี้
ไหน
ยกตาเหลือก
แห้วไปด้วยกัน ตอนนี้เวลา1 ทุ่มตรงนะครับผมพวกเราคิดว่าจะกลับ3 คน พี่นกจืดนะครับผม เหนื่อย พี่จะปวดแขนครับผมวันนี้ไม่ได้สักตัว ไฮไลท์อยู่ที่พี่จืดครับโอ้โหได้ หมึกกระดองยักษ์ไซส์15 กิโลอัพอ่ะพี่เนาะ โคตรใหญ่อ่ะ
ไม่ต่ำกว่า 15 กิโล
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมึกใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหเดินขึ้นมาตะลิงหอบ นะครับผม กลับบ้านเรา สำหรับวันนี้ก็ ป่ามครับผมไม่ได้สักตัว ไฮไลท์ที่พี่จืดครับผม
เซอร์รี่ฮิวอ่ะ
โอเคขึ้นรถกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกดติดตาม subscribe ครับผมกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม